ตอนนี้นะครับ เราเอาแก๊ง Bunny Eleven มาอยู่บนที่นอนนะ เพราะว่าห้องข้างล่างมันโทรมมาก เด็กๆจะต้องขึ้นมาบนที่นอนก่อน แล้วก็ห้องข้างล่างทำความสะอาดนะครับ ก็ไม่มีที่แล้วอะวุ่นวายสุดๆเลย Bunny Eleven <laughs> อันนี้อยู่ครบทุก generation เลยนะ มีทั้งคุณพ่อคุณแม่นี่คนนี้ลิซซี่คุณแม่นะครับนู่นคุณพ่อนอนกับน้องอยู่ตรงนู้น แล้วก็ที่เหลือก็จะมีสองรุ่นนะครับ รุ่นที่เพิ่งเกิดได้สามอาทิตย์นะ กับรุ่นที่เกิดมาเดือนครึ่งละ Bunny Eleven ใครเป็นใครเยอะแยะไปหมดเลย นี่นะครับ มันช่างแออัด ยัดเยียดหนาแน่น อยู่บนเตียงขนาดเมตรแปดสิบคูณสองเมตรนะครับ ไม่ไหวเลยจริงๆนะครับ มากมายไปหมดเลย Bunny Eleven นะ Bunny Eleven อะไรลิซี่ <laughs> นี่นะครับ ตอนนี้ แก๊งมีคนนู้นนะ นูนนูนตั้งใจจริงจังเลยนะ ดู ดูชินจังนะ นี่ เห็นไหม หันไปมองแบบจริงจังไม่เคยดูทีวีมาก่อนนะ เพราะว่าห้องข้างล่างปกติไม่ได้เปิดทีวีให้เขาดูนะครับ เขาก็คือลิสเบิร์กนั่นเอง ลิสเบิร์กผู้ชอบดูทีวี นี่ลิซซี่ก็ดูกับเขาด้วย ลิซซี่สมัยก่อนก็ชอบดูทีวีเหมือนกัน แต่พอไปอยู่ห้องข้างล่างไม่มีทีวีให้ลิซซี่ดูนะ